เอ็กซ์ แอล เท่าไหร่ครับผมอ๋อ ร้อยยี่สิบ สามตัวสามร้อย ไล่เกิน
เครื่องหลายเงินน้อย
เครื่องไล่แต่เงินน้อย ก็เลยแบบอยากได้อันที่มันน้อย <laughs> เด้เด้เซลหนึ่งร้อยนี่ ซื้อเลย แต่ว่าคาดเราเลย
รู้สึกค่ะ
สบายทุกคนสำหรับตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดประตูน้ำนะครับผม ที่กรุงเทพมหานครนะ ซึ่งว่าบรรยากาศที่มามื้อนี้ก็เผอิญว่าที่ช่วงที่ฝนตก <laughs> มาถึงช่วงฝนตกสำหรับทุกคน แต่ก็ยังดีที่ว่าบ่ได้ฝนตกหลายเนาะเนี่ยบรรยากาศ สีสันอย่างนี้ เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์อ่ะที่นี่ก็จะมีการขายเครื่องแล้วคันสิว่าก็สีสันบรรยากาศคล้ายๆแบบเขาเจ้าลงแบบลงตลาดนะตอนเนาะอ่า แต่ว่าตอนนี้เราบ่ทันได้กินข้าวเธอเดี๋ยวจะไปซอกซื้อหยังกินก่อนเนาะเดี๋ยวจะไปลองอาหารแบบสตรีทฟู้ดที่ประเทศไทยลองเบิ่งเนาะสีสันตลาดเนาะ
อาหารแบบเป็นฟีลอาหารอินเดียจะหลาย
อาหาร อ่ะเด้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 เนี่ยลองบ่ลองบ่ผัดไทยซ่อน ลองกินบ่สสวัสดีครับผมอ่ะเราซื้อแล้วสามารถนั่งทานนี้ได้เลยไหมครับหรือว่าได้ไหมครับผม
ได้
โอเคครับ เดี๋ยวเอาผัดไทย
ผัดไทยกุ้ง ผัดไทยกุ้ง
ผัดไทยกุ้ง โอเค เอาผัดไทยกุ้งแล้วก็ปลาหมึก
ผัดไทยกุ้ง
เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเขาจะมาลองอาหารเป็นผัดไทยกุ้งแล้วก็ปลาหมึก นั่งนั่งตรงไหนได้บ้างครับผม นั่งตรงไหนได้บ้างครับ ได้ครับ อ๋อ นั่งรวมกันเลย
รวมกันแล้วนั่ง
โอเคครับผม ได้ได้ได้นี่ทุกคนอันนี้ก็เป็นโส้มหน้าของผัดไทยกุ้ง กุ้งตัวใหญ่ๆเลยเนาะเพื่อกุ้งตัวใหญ่พอสมควร เดี๋ยวครับมาลองชิมมันกันเป็นอะไรเอากลับคืนวะ นี่ครับทุกคน คือแบบแซ่บหลายครับผมแซ่บหลายแล้วก็เพราะว่าผัดไทยเนี่ยเวลาที่เรามากินอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยก็จะได้รสชาติที่ต่าง ที่จริงอยู่ที่ประเทศลาวก็มีอ่าคนขายผัดไทยแต่ว่ามาเวลาที่มากินอยู่ที่ประเทศไทย original แท้ๆก็คือบอกแล้วว่าแซ่บหลายเนาะเนี่ยหมดเกลี้ยงเลยแซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บ
เนี่ยทุกคนก็สำหรับสถานที่อยู่นี่เนี่ยบอกเลยว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ว่านักท่องเที่ยวเนี่ยมาซุ่มหลายเนาะเพราะว่าที่ประตูน้ำเนี่ยเป็นที่บ่อนที่ว่าหลายคนจะนิยมมาเพราะว่ามันเป็นตลาดมันก็เป็นตลาดชุมชนเนาะแล้วก็นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่เห็นเนี่ยจะเป็นนักท่องเที่ยวที่ว่ามาจากอินเดียนี่หลายๆเลย
อินเดียกับเกาหลี
เพราะว่า เออเพราะว่าเขตนี้นะคือผู้สังเกตเห็นก็คือว่ามันจะมีแบบเป็นร้านค้าของคนประเทศอินเดียเนี่ยจะหลายเลย
อาหาร
เป็นร้านอาหารหรือว่าเป็นร้านค้าต่างๆเนี่ยก็คือจะหลายเลยเนาะทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งบอกเลยว่าเส้นนี้นะมื้อนี้คันถ้าฝนบ่ตกนี่คือว่าน่าจะครึกครื้นหลายกว่านี้แต่ว่านี่มันฝนตกฝนตกแต่คนก็ยังคงมาย่างเลาะริมอยู่ได้เนาะแล้วก็เดี๋ยวมื้อนี้เราเองก็จะย่างเลาะเบิ่งว่าเป็นจั่งใดเพราะว่าตามที่ฮู้มาก็คือประตูน้ำเนี่ยก็คือจะขึ้นชื่อเรื่องตลาดของอ่าเกี่ยวกับพวกผ้า
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าผ้าผ้าเสื้อผ้าประมาณนี้นะ
ไทยซุง
เนาะว่าจะไล่เดี๋ยวเราจะกินข้าวเสร็จเดี๋ยวเขาก็จะย่างไปต่อทุกคน โอเค หลังจากเมื่อกี้นะที่เรากินผัดไทยไปเบื้องต้นเราลืม
อาหารแบบมั่นใจขนาดสั่งเลย
สั่ง สั่งผัดไทยแต่ว่าบ่ได้บ่ได้ถามราคานะทุกคนฮู้บ่ว่าราคาเมื่อกี้เท่าใดผัดไทยเมื่อกี้อ่ะคือเป็นกล่องกล่องโฟมกล่องหนึ่ง
ออก
ราคา
ของเนื้อ
หนึ่งร้อยบาทนะครับผมก็เมื่อกี้รวมๆเป็นสองร้อยนะครับผมนะ
ไทยเขาก็มาจากอินเดีย
เอาวะ
อินเดียเว้า
ก็คือว่าอยู่นี่หกแป๊กกดหมู่เด้
ฮา คนอินเดียเว้า
เออคือว่าอยู่นี่หกแป๊กกดหมู่เด้
บายอ่ะ
ยังเนี่ยพาส่ง สำหรับเมื่อกี้คือเราย่างเข้ามานะรู้สึกว่าเรา <laughs> แตกต่าง แตกต่างจากคนอื่นเนาะเพราะว่า เพราะว่าเข้ามาทางด้านในนะคือ ลูกค้าส่วนหลายจะเป็นแต่อินเดียเลยนะทุกคน
อืมต่อเลย
Thailand สีแดงนี่บ่
มันจะมีสีขาว เอ็กซ์ แอล ใหญ่โพด
หึพอดีบ่ใหญ่บ่ใหญ่ เอ็กซ์ แอล เท่าไหร่ครับผม อ๋อ ร้อยยี่สิบ สามตัวสามร้อย
เสียได้ไซส์ เอ็กซ์ แอล เหรอ เอ็กซ์ แอล L
อ่า เบอร์ L
L คิดว่า L L L โอเคอยู่นะ เอ็กซ์ แอล มันจะใหญ่
โอเค เบอร์ L
เพราะตัวนี้นะ
ใช่ แต่ว่าอยากได้ที่มันมีแบบ Thailand หนังสือแบบนี้นะครับผม เอ็กซ์ แอล ก็ได้ เอ็กซ์ แอล ก็ได้สอน
L เอา X เอาตัวนี้
อืม อย่า มันมีแรงโน้มถ่วง มันมีแรงดึงดูด <laughs> ร้อยแปดสิบบาท เอาบ่หรือบ่เอา อดใจได้ปะอดใจได้ปะซื้อน้ำกินก่อนบ่ซ่อนย่างน้ำในคนสำหรับ <laughs> โซนนี้นี่ที่ว่า มีเสื้อผ้าลายโตเลยเนาะที่ว่า กะมีหลายอันให้เราได้เลือก อยากบอกว่าสำหรับอยู่ทางด้านลุ่มเนี่ยคือส่วนหลายจะเป็นคนประเทศอินเดียเลยเนาะที่ค่ายเนาะอันนี้ก็ครั้งที่ฟุกุตเข้ามา ก็เลยรู้สึกแบบเฮาน่าจะแบบแตกต่างหมู่อยู่นี่ <laughs> เป็นยังซื้อยังตัวนี้ลายโพดเรียกบ่ทึกอ่ะ <laughs> ลายเกิน
เครื่องลายเงินน้อย
เครื่องลายแต่เงินน้อยก็เลยแบบอยากได้อันที่มันน้อย <laughs> เด้ๆเซลล์หนึ่งร้อยนี่ ซื้อเลยแต่ว่าคาดเราเลย อ่า
ตำเลิก
นี่ทุกคนตอนนี้เราก็มาซื้อของขวัญไปซื้อของไปฝากเด็กๆเนาะ <laughs> ซื้อของไปฝากเด็กๆนะครับผม
อันนี้เอา สองร้อยหกสิบ
สองร้อยหก
อันนี้สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบอันนี้ทำไมเป็น
มันตัวเล็กกว่า
เล็กๆอ่ะเล็กๆก็มีนะทำไมไม่ดูสู้มาแพงไงเนี่ย อันนี้ก็มีนะ
อ๋อ เฮ้ยสอนข้างในเนี่ยมันมี ข้างในมันมีตัวเล็กๆน้อยๆนะ เนี่ยใส่แว่นตาไหมหรือว่าอะไร
อันนี้ใส่แว่นเท่าไหร่
อันนี้เหรอ
สองร้อยห้าสิบสองร้อยสองร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ
เอาได้สามร้อยเอาได้สามร้อยสามร้อยสองร้อยแปดสิบเอาได้
สามหกสิบแปดเส้นปลายซ่อน
ตัวนั้นล่ะตัวนั้นล่ะคะ
สามร้อยห้าสิบเลยเนี่ย
ทำไมราคามันขึ้นขึ้นขึ้น
สามร้อย
ไม่เหมือนกันอันนี้ซื้อมาอันนี้เด็กอันนี้พลาสติกดีเลยเนี่ย
<laughs> อ๋อ
อ๋ออันนี้ดีเลย อันนี้ลองให้นะ
<laughs>
คือธันวา
ร้องไห้เหรอ มีเสียงมันมีเสียงเหรอ
ร้องไห้ค่ะ
มีเสียง อ่ะยิ้มร้องไห้ไม่ต้องให้ยิ้มนะ
อ่ะ หรือยังไงอ่ะ อ่าหัวเราะหัวเราะ <laughs> มันหัวเราะ
อันนี้ยังยังไม่ชอบปอเอาไปสิ
โอ้ใหญ่เกิน
ไม่ใช่อันนี้อันนี้ออกแล้วก็ไม่ใหญ่นะ
เท่าไหร่
อันนี้นะอันนี้น้องเอาด้วยไปสเปาได้
ร้อยแปดสิบ
อ๋อเนี่ยของเก็บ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 
เราเราเราก็
แต่กลับแต่กลับยากกลับยาก
อันนี้ราคาส่งนะ อันนี้ราคาส่งใจนะ กำลังไม่มี เป็นดาราสดเก็บพุนโตพุนโตเก็บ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 วันนี้สองตัวมีนะ ราคาถูกเก็บไม่ได้ตกมาแล้วก็
ร้อยแปดสิบเหรอ
แต่ว่าโมนา
ดูสิ ดูสิหน้าตาแบบ
ร้อยแปดสิบเหรอ ร้อยแปดสิบใช่ไหมครับ
สองตัวสามร้อยเนาะ เป็นร้อยห้าสิบ ลูกสาวสองคน
ไม่ใช่ซองก็นะอันนี้ซื้อมาแล้วเหลือไปสักกำลังนิดนะก็ไม่เอากินนะ
ร้อยห้าสิบเนาะ
ยาวเก็บไม่ได้กำลังลืดในโอเคนะ
จะช่วยไง <laughs> มันมันใหญ่
ช่วยสิอันนี้เอาใจอันนี้
อันนี้ก็
ร้อยแปดสิบสอง
ช่วยแล้ว
อันนี้ก็ร้อยห้าสิบ
อันสามร้อย
ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบสามร้อยเป็นสี่ร้อยห้าสิบ
ยูเอ็กซ์ซุปเปอร์ สิ แผ่นลองให้
สามอันนะ
ได้ป่ะครับ
อันนี้บอกนะกำลังไม่มีเดี๋ยวเลยไปสิบเอามาแล้วจริงๆทำไมเก็บไม่ได้โอ้ เอาอันนี้ดีลูกอันนี้
ถ้าถ้าไม่ได้เราเอาตัวนี้
อันนี้ดี
ถ้าได้ร้อยห้าสิบแล้วเราเอาสาม
ตินโซ่ดิ สามร้อยห้าสิบนะ พอดีนะ ห้าเลยนะน้องช่วยสิห้าสิบเองนะ ดีนะอันนี้ไปสุดสิแพงนะ อันเนี้ยมันกันลูกสาวเอาไปสามร้อยห้าสิบเองห้าเลยสองคน สามตัวห้าเลย ถูกถูกนะไม่มีแล้ว
สี่ร้อยเจ็ดสิบอ่ะ ลดให้
<laughs>
สี่ร้อยเจ็ดสิบโอเค
โอเค โอเคโอเค
โอเคนะ
เก่งนะเก่งนะ
<laughs> <laughs> สี่ร้อยเจ็ดสิบ
เราจะพูดอะไรสิขอตาเลียแล้วกูด่า
เดี๋ยวของคนในลูกสาวก็ละร้อยห้าสิบแต่ตัวประมาณแสนหนึ่งโอเค
อืมอืม
ซื้ออยู่วัน
โอเค
แรงยังไงเราเนาะ
โอเค
ฝนตกมาแล้ว
อ่าจะใส่ยังไงเนี่ยคราวเนี้ย มีถุงใช่ไหมครับมีถุง
มีถุงใหญ่เอาไปนะ
ถุงใหญ่
โอเคครับผม
เพราะว่าต้องเอาขึ้นรถ
นี่สองคนไม่ใช่อ๋อลง สวย เก็บไม่ได้นะฝนตกแล้วก็ปีหมดแล้วนะ
อืมใหญ่เนาะ
อืมขายนี่ทุกวันเลยใช่ไหมครับ
วันอาทิตย์วันอาทิตย์
เฉพาะวันนี้
อ๋อวันอาทิตย์ขายทุกคนขายพยกสั่ง
อ๋อ อ๋อ
ขายทุกทุกไม่ได้เอาแพงละกำละยี่สิบสามสิบพอแล้ว
กำไรสี่สามสิบ
น่าดีนะกำละนิดเนี่ยพอ
<laughs>
ไม่เอาเยอะ อันนี้ก็อันนี้ก็นะฝนตกแล้วก็นะอันนี้ไม่มีแล้วแพงนะได้ไหมวันนี้ราคาสูง
อ๋อ
เขาลองตัวนี้แล้วมันบอก
ไปนะ
อ่าเดี๋ยวอันนี้เราทดลองอีกได้ไหมครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวลอง
อันนี้เดี๋ยวแป๊บเดียวดูนะ
อันนี้เท่าไหร่
เนี่ย
เอ้ย
<laughs>
อันนี้นะสองร้อยห้าสิบนะร้อยแปดสิบเอาไปแค่ไหนอันนี้ไม่มี
อ่าอีกแล้ว
ปิดแล้ว ไม่ใช่คนตกกูอันนี้ไม่มีแล้วของไม่มีแล้ว
อ๋อ
ขายไม่ได้แล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าพี่ลองลองตัวนี้ให้หน่อยได้ไหมครับ ทดลองให้หน่อยได้ไหมครับผม
โอเคโอเคได้ได้ได้เราพูดเลยแต่เจ้าเด็ก
โอเคเพราะว่า ทดลองดู ได้ได้แล้วครับผม <laughs> ได้แล้ว
สามชิ้นแล้ว
เดี๋ยวโอกาสหน้ามา
ที่ไหนวะ
เดี๋ยวโอกาสหน้าเรามาซื้อใหม่
อันนี้สวยดีนะ
จะแถมเหรอ